ก็สวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับช่อง Lekker 32 อีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของเงินเฟ้อและเงินฝืดนะครับว่ามันมีความหมายเป็นอย่างไรในรูปแบบสรุปสั้นๆย่อๆเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าเงินเฟ้อเงินฝืดมันคืออะไรนะ เราไปกันที่เรื่องของความหมายกันก่อนมาดูความหมายของเงินเฟ้อกันก่อนนะครับเงินเฟ้อนะครับก็คือระดับราคาสินค้าและบริการที่เพิ่มสูงขึ้น ทำให้ค่าของเงินเนี่ยลดต่ำลงนะครับและอำนาจการซื้อเนี่ยลดลงไปด้วยแต่ถ้าเป็นเงินฝืดนะครับความหมายของเงินฝืดก็จะตรงกันข้ามกันเลยก็คือระดับราคาสินค้าและบริการเนี่ยลดลงแล้วก็ค่าของเงินสูงขึ้นแล้วก็อำนาจการซื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเห็นไหมครับแค่เรื่องแรกมันก็จะตรงกันข้ามกันนะครับเจ้า2อย่างนี้นะเราไปดูเรื่องที่2ครับในเรื่องของสาเหตุการเกิดเงินเฟ้อและเงินฝืดนะครับเรามาเริ่มกันที่สาเหตุการเกิดเงินเฟ้อกันก่อนนะครับเงินเฟ้อเนี่ยเกิดขึ้นจากความต้องการสินค้ามากนะครับทำให้จำนวนสินค้ามันไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคพูดง่ายๆก็คืออุปสงค์มากกว่าอุปทานนั่นเองครับ ก็เป็นผลสืบเนื่องนะครับทำให้ต้นทุนการผลิตสินค้าเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากราคาปัจจัยการผลิตเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับต่อมาเรามาดูสาเหตุการเกิดเงินฝืดกันบ้างนะครับเงินฝืดนี่ก็คือ1เลยนะครับเกิดจากความต้องการสินค้าและบริการของผู้บริโภคเนี่ยลดลงนะครับพูดง่ายๆก็คืออุปทานมันมากกว่าอุปสงค์แล้วนะครับ และนอกจากนี้นะครับเงินฝืดก็ยังเกิดจากสาเหตุการที่มีภาวะเศรษฐกิจตกต่ำหรือการที่รัฐบาลเนี่ยเก็บภาษีอากรเพิ่มขึ้นหรือการที่มีเงินทุนของประเทศนะครับถูกส่งออกไปนอกประเทศมากเกินไปนะครับ ต่อไปเราจะไปดูในเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบกันบ้างครับว่าเงินเฟ้อและเงินฝืดสร้างผลกระทบอย่างไรบ้างต่อพวกเราหรือต่อประเทศต่อระบบเศรษฐกิจนะครับไปดูกันที่เงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อจะมีผลกระทบทำให้1เลยนะครับราคาสินค้าสูงขึ้นนะครับ และ2นะครับเรามีเงินเท่าเดิมแต่เราจะซื้อของได้น้อยลง3นะครับอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงจะลดลงนะครับ และทำให้เกิดข้อที่4ขึ้นมานะครับคือค่าครองชีพสูงขึ้นก็คือของมันแพงนะครับต่อมาครับเรามาดูผลกระทบที่เกิดจากเงินฝืดกันบ้างนะครับ เงินฝืดก็จะมีผลกระทบหนึ่งเลยนะครับทำให้ราคาสินค้าลดลงและสินค้าล้นตลาดก็คือราคาสินค้ามันตกแล้วก็สินค้ามันเต็มตลาดไปหมดเลยเยอะมากมายเลยนะครับไม่มีคนซื้อ2นะครับผู้ผลิตลดปริมาณการผลิตลงและก็ลดการลงทุนลงด้วยนะครับเพราะว่าสินค้ามันล้นตลาดแล้วไม่รู้จะผลิตไปขายใครเนาะ และ3นะครับทำให้การจ้างงานลดลงเนาะเพราะว่าการจ้างงานลดลงเพราะอะไรเพราะว่าผู้ผลิตเนี่ยลดการผลิตลงไปนะครับและ4นะครับเมื่อลดการจ้างงานแล้วก็เกิดการว่างงานเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละครับต่อมานะครับเราจะมาดูกันนะว่าเงินเฟ้อเงินฝืดเนี่ยมันมีประโยชน์และมันทำให้ใครเดือดร้อนเกิดโทษกับใครบ้างนะครับมาดูกันเลยเรามาดูผู้ได้รับประโยชน์กันก่อนนะ โดยเราจะไปดูผู้ได้รับประโยชน์จากเงินเฟ้อนะครับผู้ที่ได้รับประโยชน์จากเงินเฟ้อก็ได้แก่พวกพ่อค้านักธุรกิจ ผู้ผลิตนะครับรวมไปถึงลูกหนี้แล้วก็นายธนาคารต่างๆนะครับ เพราะว่าค่าของเงินเนี่ยมันต่ำลงใช่ไหมถ้าเราเป็นลูกหนี้นี่เราสบายเลยใช่ไหมเพราะค่าเงินมันถูกลงไปนะครับแต่ถ้าเป็นเงินฝืดนะครับผู้ที่จะได้รับผลประโยชน์ก็คือผู้มีรายได้ประจำและเจ้าหนี้นะครับเงินฝืดเนี่ยค่าของเงินมันสูงขึ้นใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยเรามีรายได้ประจำอย่างเงี้ย ค่าของเงินที่เรามีเงินเท่าเดิมแต่มูลค่าของเงินที่เรามีมันสูงขึ้นเหมือนกันครับเจ้าหนี้เนี่ย เงินมันเท่าเดิมแต่มูลค่าสูงขึ้นแสดงว่าเขาจะได้เงินที่เขาจะไปเก็บจากลูกหนี้เนี่ย มีมูลค่านะครับในตัวเงินเนี่ยสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเรามาดูผู้ที่เดือดร้อนนะครับหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบในด้านไม่ดีจากเงินเฟ้อเงินฝืดกันบ้างนะครับเรามาดูที่เงินเฟ้อกันก่อนนะครับเงินเฟ้อเนี่ยผู้ที่มีผลกระทบเดือดร้อนจากการที่มีเงินเฟ้อก็คือผู้มีรายได้ประจำนั่นเองนะครับหรือข้าราชการเจ้าหนี้ลูกจ้างคนงานหรือกรรมกรนะครับเพราะคนพวกนี้เนี่ยพอค่าเงินมันยังไงล่ะครับมันต่ำลงเนี่ยผู้มีรายได้ประจำก็ได้เงินเท่าเดิมแต่มูลค่าเงินมันตกลงไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็ ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ ในขณะเดียวกันครับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภาวะเงินฝืดก็จะเป็นพวกพ่อค้านักธุรกิจผู้ผลิตนะครับลูกหนี้แล้วก็นายธนาคารนั่นเองนะครับเห็นไหมครับผู้ได้รับผลประโยชน์กับผู้ เสียผลประโยชน์เนี่ยมันจะกลับกันนะครับระหว่างเงินเฟ้อและเงินฝืดอันนี้เข้าใจง่ายๆนะขึ้นตารางเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับ ก็เป็นไงครับคลิปนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่ม subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ